ไม่กี่
ปรับอุณหภูมิก่อน
ไปเลย
ไปเลยไปเลย
พึ่งอย่ารีบ
นี่คุณพ่อกับ
เอาตัวดีสิพี่น้อง
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับช่อง
สวัสดีค่ะ กับ ตัวดีสี่พี่น้อง
ตัวดีสี่พี่น้อง
วันนี้เรามาทำอะไรกัน
มาปล่อยโก
ปล่อย ปล่อยปลาปล่อยกบ
ปล่อยปลา มาทำบุญปล่อยกบปล่อยปลา
นี่มีมีกบ
นี่พี่กองพี่ตะวันกำลังปล่อย
พี่วันไม่ยอมปล่อยเลย
ปล่อยปล่อยเถอะพี่ออนปล่อยเลย
เอาไป
เอาพี่ตะวันเร็วๆฝนลงเม็ด
ใช่เหรอ
เอาแม่มันไม่ลงอ่ะ
อ่าของพี่ตะวันเสร็จแล
เอาไปแล้วอุ้ย
อุ้ย้ไม่
ว
ว่ายเสือหน่อย
อ่าของนารินนารินปล่อยอะไร
งั้น
อ่ะ
นารินปล่อยกบกับพี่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 นาวาอ่าอ่าปล่อยพี่ภูผาอ่าพี่พี่วาก่อน
ปล่อยกับพี่ผา ปล่อยกับมา เอาไป
อ่ะ
ไหนดูของพี่วาที่ตัวอะไร
มันตัวหนักมาก
เอ๊ะต้องอยู่ตรงนั้นอ่ะอยู่ตรง
เอากระเป๋าออกก่อนที่ลูกกระเป๋าชิดตัว
มันเป็นมดอ่ะ
ให้ให้พี่วันถือไว้ก่อน อันนี้เราอยู่กันที่แม่น้ำเพชรบุรีนะคะ
แม่
อาวาไหนเอากบมาให้ให้ผู้ชมดูหน่อยเร็ว
เนี่ย
นี่ โอโอเคอ่ะพี่วาไปปล่อยเร็ว
กับพี่วานน่ากลัวเลย น่ากลัวน่าเสียวจะตาย
ปล่อยให้เขาไปมีชีวิตอิสระหากินให้อยู่รอดปลอดภัยนะ
มันไม่ยอมไป
บอกพี่กบให้อยู่รอดปลอดภัยนะ
ไปแล้วอ้าวพี่กบไม่ไป
อ้าวพี่กบไปสิเออพี่กบไป
อ้าว
แม่มันไม่ไปด้วย
เอายังไง
ไปเดี๋ยวก็ไป เดี๋ยวก็
ติดอ้าว
เอามันมุดไปใต้สะพาน
ไปเดี๋ยว อ่ะโอเค อ่ะของใครต่อไปพี่ผาพี่ภูผากับพี่น้องนารินอ่ะเร็ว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 
แล้วค่ะเอาตัวนั้นมาในตัวนี้ตัวนี้
อ่ะไปบอกพี่ปาพี่ปาให้อยู่รอดปลอดภัยนะ
เอ๊ะแค่ตัวนี้ก่อน
โนลูกเดี๋ยวเอาไปทิ้งข้างนอก ไปพับไปทิ้งข้างนอก
ข้างในข้างในข้างในเอากลับมาไปเลย
เออไปเลย
นี่ไง
พี่ปลาดุกให้อยู่รอดปลอดภัยนะ
ไหนปลาดุกอ้าวไปหมดแล้ว
เอาไปไปแล้วไปอยู่ใต้
อยู่ไหน
อันนี้
สะพานแล้ว
อ้าวเชือกเชือกนี่แม่น้ำเพชรบุรี
ทำไมพี่กบของเราไปใต้สะพาน
พี่กบมุดใต้สะพานไปแล้ว โอเค
เอาที่ไปอย่างเร็วเลย
อ่ะโอเค บ๊ายบาย
ไม่ไปก่อนเนี่ย.